สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก X Series Club ทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกเพื่อเฟ้นหา X Photographer คนใหม่นะครับ พี่เล็กก็อาจจะมีคำแนะนำสั้นๆนะครับเพราะว่า เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสมาสังเกตการณ์นิดนึงแล้วก็เห็นว่ามันมีข้อบกพร่องนิดหน่อยก็คือเรื่องความตั้งใจ ในการ ถ่ายภาพนะฮะที่จะส่งประกวดหลายท่านเนี่ย ขาดไปนิดๆหน่อยๆในเรื่องของ framing ในเรื่องของ exposure ในเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับอยากจะให้เน้นให้ พวกเราตั้งใจทำมันมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะอยากจะฝากไว้คำหนึ่งให้ทุกคนมี passion ของตัวเองนะฮะ passion ก็คือความหลงไหลความหลงไหลที่อยากจะผลักดันอยากจะสร้างผลงานที่ดีนะฮะ แล้วก็ เราจะได้มีโอกาสเลือก X-Photographer ที่เก่งที่สุดของปีนี้ท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือ อยากให้ทุกคนนะครับ do the best of your ability นะครับ สร้างงานที่มีคุณภาพขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันในฐานะที่เราคุ้นเคยกับการถ่ายภาพนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับเวลาที่เราเป็นนักถ่ายภาพ กำลังใจแรงใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะก้าวเดินไปบวกกับจินตนาการ บวกกับความรู้สึกนึกคิดนะครับกล้องพร้อมเลนส์พร้อมนะครับที่สำคัญครับใจต้องพร้อมถ้าเมื่อไหร่ใจเรา 100% พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับจินตนาการนั่นคือการสร้างฝันในการถ่ายภาพได้ดีที่สุดรอบๆตัวเรานะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่กดชัตเตอร์ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นการกดชัตเตอร์ทุกครั้งมันได้หยุดชีวิตชีวิตหนึ่งเอาไว้แล้วก็เป็นความประทับใจในการที่จะเผื่อแผ่ถึงใครๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ศิลปะ และจินตนาการเมื่อผนวกกันเข้าแล้วมันคือความงดงามใช้เทคนิคเสริมเข้าไปว่าต้องการชัดลึกชัดตื้นยังไงอันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการถ่ายภาพครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังค้นหาหนึ่งเดียวที่จะมาเป็น XPhotographer ของปีนี้ นะครับ ผมมีข้อแนะนำเล็กน้อย การถ่ายภาพเนี่ยเป็นเรื่องของศาสตร์กับศิลป์ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้ ศาสตร์เรื่องของการควบคุมกล้อง นะครับ แล้วก็ใช้เรื่องของศิลป์ เรื่องของจินตนาการ เรื่องของมุมมอง ความคิดสร้างสรรค์ การที่จะตีโจทย์ที่คณะกรรมการให้นะครับ และผมก็เชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าทุกท่านมีความตั้งใจ ทุกท่านสามารถที่จะเป็น XPhotographer ได้ เพียงแต่ให้ใช้ศาสตร์กับศิลป์ รวมกันผสมผสานกันและสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่ายออกมาให้ตรงใจพวกเรา นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผู้เข้าแข่งขัน XPhotographer ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับพี่ใหญ่อยากจะแนะนำว่าเวลาที่เรามาแข่งขันเนี่ยมันจะมีเรื่องของ pressure เข้ามามีเรื่องของเวลาเรื่องของโจทย์ ตอนที่เราได้โจทย์มาใจเย็นๆดูโจทย์ดีๆก่อนเราอยากจะนำเสนอมุมมองของเราแบบไหนกับโจทย์ข้อนั้น ใช้ความคิดตรงนี้ก่อนแล้วก็มาในเรื่องของอุปกรณ์ รู้จักตัวกล้องของคุณกล้องคุณทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้จุดเด่นของกล้องเราอยู่ตรงไหนกล้องเราเก่งด้านไหนดึงความสามารถตรงนั้นออกมาให้มันตอบสนองกับมุมมองที่เราต้องการจะนำเสนอเรื่องราวเลนส์แต่ละตัวก็มี character ของตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเลือกเลนส์ให้มันเหมาะสมกับการนำเสนองานของเราแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการแข่งขัน XPhotographer ครับ Enjoy your photo.
สำหรับผู้ที่เข้าแข่งขัน X Photographer ในปีนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าผมอยากให้ทุกคนทำตัวให้สบายสบายนะครับ มีความสุขและก็สนุกกับการที่เราจะได้ไปถ่ายภาพ โอเค กล้องและอุปกรณ์ที่ดี จะทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น และแน่นอนคุณภาพที่ดีขึ้น ซึ่งผมคิดว่าทุกคนที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่ในมือแล้ว แต่ในเรื่องของคุณค่าและมูลค่าของภาพ มันอยู่ที่วิธีคิด อยู่ที่วิธีในการที่เราจะนำเสนอในการที่เราจะสร้างเรื่องราวนะครับ โดยหลักๆทำตัวให้สบายที่สุด เมื่อเรามีความสุข เดี๋ยวจินตนาการมันจะเกิดเองนะครับ ขอให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับการถ่ายภาพในครั้งนี้ครับ